ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันวันวิภาไม้สนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเครือข่ายแรงงานพรรคก้าวไกล แน่นอนค่ะท่านประธานเห็นหน้าดิฉันแล้วเนี่ยคิดว่าท่านน่าจะเดาออกว่าดิฉันจะพูดเรื่องงบประมาณไปในด้านไหน และในวันนี้ดิฉันจะขออภิปรายงบประมาณด้านสวัสดิการของแรงงานในหัวข้อวิกฤตแรงงานกับงบประมาณแบบเดิมๆในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีหกเจ็ดนี้นะคะที่รัฐบาลนำมาเสนอต่อสภาวันนี้เนี่ยตั้งมาเหมือนกับว่าไม่มีพี่น้องแรงงานยังไม่อยู่ในสถานะวิกฤตเลย แบบที่รัฐบาลชอบพูดว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในวิกฤตแล้วนะคะต้องเพิ่มรายได้นะลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับประชาชน ท่านเพิ่มรายได้แบบไหนคะในเมื่อค่าแรงยังนิ่งอยู่ลดรายจ่ายแบบไหนคะในเมื่อสินค้าอุปโภคบริโภคของผู้ประชาชนที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลย ขยายโอกาสแบบไหนคะ ในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังถูกเอารัดเอาเปรียบแม้แต่กฎหมายพื้นฐานขั้นต่ำยังบังคับใช้ไม่ได้ เมื่อดิฉันมาเปิดดูในเล่มงบประมาณของกระทรวงแรงงานแล้วนะคะกลับพบว่ารัฐบาลนี้ยังคงตั้งงบประมาณไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลชุดที่แล้วเลย นี่ถ้าดูแต่งบนี่นึกว่าเรายังไม่เปลี่ยนรัฐบาลนะคะท่าน เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งงบมาเพื่อแก้วิกฤตแบบที่ท่านนายกชอบพูดแม้จะเคยมีหลายเรื่องที่ดิฉันเคยพูดไปแล้วแต่ก็ยังคงต้องพูดอยู่พูดต่อ อย่างแรกเลยค่ะที่ดิฉันได้เกริ่นไปแล้วจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ค่ะนั่นก็คือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่ตอนนี้เนี่ยโยนกันไปโยนกันมาเนี่ยสรุปว่าจะเอายังไงกันแน่คะคณะกรรมการค่าจ้างบอกว่านำเสนอเอาเข้าคอรอมอคอรอมอบอกว่านายก น้อยไปเอาไปปรับขึ้นใหม่กรรมการค่าจ้างบอกว่ายืนยันเท่าเดิมบอกแล้วว่าน้อยไปแล้วเอายังไงต่อคะทีนี้ และที่จะมีการประชุมไตรภาคีอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยกล้าทุบโต๊ะเลยหรือเปล่า ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นแบบกระปริบกระปอย ขยับไปไม่ถึงไหน ดิฉันอยากจะบอกกับท่านประธานป่านไปยังท่านนายกแบบนี้ค่ะว่าปัญหาเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของการกำหนดค่าแรงที่มีสูตรในการคิดคำนวณ การต่อรองระหว่างคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยท่านคงไม่สามารถสั่งเฉยๆแบบที่ใจต้องการได้ แต่ถ้าหากท่านเนี่ยมีจิตมีใจที่อยากจะขึ้นค่าแรงจริงๆเนี่ย ท่านต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ที่ต้นตอค่ะ ปัญหาของเรื่องนี้คือสูตรในการคำนวณค่าแรงขั้นต่ำที่ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสูตรที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้ใช้แรงงานไอ้ที่ชอบพูดกันว่าไอ้ค่า L ค่า L นี่แหละค่ะ แต่ดิฉันขอเรียกมันว่าเป็นค่าสูตรที่คิดออกมาแบบด้อยค่าแรงงาน ทำให้พี่น้องแรงงานของดิฉันเนี่ยถูกกดค่าแรงให้ต่ำมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปี โดยการคิดให้น้อยกว่าความสามารถที่จะเพิ่มขึ้นของแรงงานที่ทำได้จริงๆแทนที่แรงงานจะได้ค่าแรงเต็มๆนะคะจากความสามารถที่เพิ่มขึ้นจากผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นกับค่าแรง ได้น้อยลงตามสูตรด้อยค่าของกระทรวงแรงงานที่กดเอาไว้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเกิดจากสูตรนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ทำให้แรงงานเนี่ยเสียโอกาสที่จะได้รับค่าแรงที่สูงขึ้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะอย่างเช่นกรณีของกรุงเทพมหานครค่ะถ้าใช้สูตรนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นธรรมแบบสูตรทั่วไปปกตินะกรุงเทพเนี่ยต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะวันละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ความเป็นจริงเนี่ยค่าแรงณปัจจุบันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสามบาทหรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรปัจจุบัน นี่เท่ากับว่าต้องเสียโอกาสไปแล้วนะคะไม่น้อยกว่าวันละยี่สิบบาทพูดง่ายๆก็คือต่อให้คุณทำงานมีประสิทธิภาพหรือผลิตภาพ ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เจอสูตรถ่วงค่าแรงของกระทรวงแรงงานเข้าไปเนี่ยยังไงก็ขึ้นได้เต็มที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นแล้วที่ฉันต้องฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะในหัวหน้ารัฐบาลในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเข้าไปแก้ไขและจัดการปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด และหากท่านนะคะมีแผนที่จะตัดงบบุคลากรภาครัฐนะคะก็ขอให้พิจารณาในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานด้วยเลยเพราะคนที่สมควรถูกตัดเงินเดือนมากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในคณะกรรมการค่าจ้างเหล่านี้แหละ รวมไปถึงปลัดกระทรวงแรงงานด้วยในฐานะประธานบอร์ด ที่มีส่วนร่วมในการปล่อยให้เกิดการคิดสูตรคำนวณที่ไม่เป็นธรรมต่อเนื่องมาอย่างยาวนานเกินเจ็ดปีเนี่ยทำให้ผู้ใช้แรงงานเสียโอกาสและได้ค่าจ้างอย่างไม่สมเหตุสมผลดิฉันถือเป็นเรื่องร้ายแรงค่ะและมีผลกระทบมาจนถึงตอนนี้ ถ้าตัดค่าแรงใครได้นี่นะนะคะนี่ว่าคนที่มีส่วนร่วมในการคิดสูตรค่าจ้างเนี่ยควรถูกตัดเงินเดือนมากที่สุดแล้วค่ะท่านประธาน หลังจากเราพูดเรื่องค่าแรงไปแล้วนะคะเรามาดูหลักประกันในการทำงานกันบ้างค่ะ ท่านประธานคะ เราเพิ่งมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไปได้ไม่นาน ที่กระทรวงแรงงานเนี่ยก็แทบไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรเลยให้ผู้ประกันตนมีมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แถมเงื่อนไขการใช้สิทธิ์การลงทะเบียนก็ยุ่งยากเข้าไปอีก จากผู้ประกันตนนะคะที่มีมากถึงเกือบยี่สิบสี่ล้านคนนะคะแต่กลับมีผู้มาใช้สิทธิ์เพียงแสนกว่าคนเท่านั้น น้อยมากค่ะท่าน ตอนนี้หลายคนยังไม่รู้เลยว่าเรามีการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว ยังไงฮะเรื่องนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็ต้องถอดบทเรียนนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันในรายงานเข้าสภา ก่อนที่จะพูดถึงงบประมาณของกองทุนประกันสังคมนะคะดิฉันคิดว่าเรามาเช็คสถานะของกองทุนประกันสังคมกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถึงแม้กองทุนนี้จะมีสินทรัพย์มากมายมหาศาลถึง ส งจุดสาม ล้านล้านบาทเกือบเท่างบประมาณแผ่นดินเลย แต่ว่าภายในกองทุนที่ใหญ่มหึมาขนาดนี้เนี่ย ยังมีความเปราะบางซ่อนอยู่ ท่านรู้หรือไม่คะว่าอีกไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยกองทุนนี้เนี่ยจะเริ่มขาดทุน และถ้ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกไม่นานสามสิบปีกองทุนนี้จะล้มละลายโดยสมบูรณ์ แล้วแบบนี้เด็กที่เพิ่งจบเพิ่งเข้าสู่ระบบประกันสังคมเนี่ยเสี่ยงที่จะส่งเงินฟรีนะเพราะอีกสามสิบปีข้างหน้าท่านเอาเงินบำนาญที่ไหนมาจ่ายเขา ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะเราเก็บเงินสมทบได้ไม่เพียงพอ และที่ผ่านมานะคะรัฐก็ควักเงินประกันสังคมออกไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆผ่านการลดหย่อนบ้างผ่านการจัดเก็บบ้างนะคะแล้วก็ไม่เคยมีแผนที่คิดจะใช้คืน หนำซ้ำยังมีปัญหาติดหนี้สมทบเข้ากองทุนอีก หนี้ลูกจ้างนิดเดียวหนี้นายจ้างนิดเดียวแต่หนี้ลูกหนี้ที่ใหญ่ที่สุดคือใครรู้ไหมคะ คือรัฐบาลค่ะ ติดหนี้ค้างมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยจนตอนนี้ปาเข้าไปแล้ว เจ็ดหมื่น ล้านบาท ไม่ยอมใช้คืนสักที แล้วเรามาดูการตั้งงบปีนี้กันค่ะว่ามีกระจิตกระใจจะใช้คืนบ้างไหม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ รัฐบาลจัดสรรเงินให้กองทุนเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทหากมองอย่างผิวเผินเนี่ยเราก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยเงินจะเพิ่มขึ้นนะคะแต่เราลองเข้าไปดูรายละเอียดกันค่ะว่าเพิ่มขึ้นในส่วนไหนบ้าง ปีหกเจ็ดนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้ทำคำของงบประมาณมาทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นงบในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ รวมกันเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท รวมไปถึงเงินที่ค้างจ่ายด้วยอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านอุ้ยเห็นคำขอแบบนี้แล้วดิฉันก็ใจชื้นเลยค่ะยังไงปีนี้รัฐบาลจ่ายหนี้แน่ๆ แต่พอมาดูงบที่จัดสรรให้ค่ะท่านประธานจัดสรรให้เพียง ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทซึ่งเป็นจ่ายการจ่ายเงินสมทบที่มันต้องจ่ายอยู่แล้วในสามมาตรานี้แต่กลับตัดส่วนของหนี้ที่ยังค้างจ่ายอีก เจ็ดหมื่น ล้านออก ที่สำนักงานประกันสังคมออกมาเนี่ยทำให้รู้เลยว่าเอาเข้าจริงเนี่ยรัฐไม่คิดที่จะจ่ายเงินที่ตัวเองค้างเงินสมทบด้วยซ้ำในขณะที่ผู้ประกันตนและนายจ้างต้องรับผิดชอบจ่ายอยู่ทุกเดือนทุกเดือนเพราะถ้าไม่จ่ายเนี่ยโดนค่าปรับแน่ๆแต่รัฐบาลกลับเบี้ยวเหนียวหนี้ไม่ยอมตั้งงบประมาณในการจ่ายแถมลอยตัวไม่ถูกปรับสักบาท จะว่าไปก็มีคืนมานิดหน่อยค่ะ สี่พัน ล้านเป็นหนี้ เจ็ดหมื่น คืน สี่พัน นี่ถ้าเป็นเจ้าหนี้หมวกกันน็อกข้างโรงงานดิฉันนะท่านได้เหลือแต่ชื่อแน่ๆโดนรวบไปแล้ว และผลจากการเหนียวหนี้ของท่านนะคะ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ มันทำให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยเสียโอกาส ที่จะนำกองทุนนี้เนี่ยไปทำผลประโยชน์กลับคืนมาสู่ผู้ประกันตนปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท นี่ขนาดแค่เงินสมทบ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยังติดหนี้เหนียวหนี้กันขนาดนี้แล้วหากปีหน้ามีการปรับเพดานสมทบจะทำยังไงคะ เพราะจากร่างกฎกระทรวงล่าสุดที่มีการรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อช่วงกุมภาปีหกหกที่ผ่านมา จนตอนนี้เนี่ยร่างนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนและยังไม่เข้าสู่ครม.แต่ถ้าหากถูกบังคับใช้จริงๆตามเพดานใหม่ของร่างนี้รัฐบาลจะต้องสมทบเพิ่มอีกเป็นหมื่นล้านนะคะท่านประธาน เตรียมเงินไว้แล้วหรือยัง หรือจะให้ไปเอางบกลางอีก เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรไปเอางบกลางอยู่เรื่อยแต่เท่าที่ดูนี่ตอนนี้ไม่น่าจะเหลือแล้วนะคะ อันที่จริงเนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรปล่อยให้เรื่องเงียบค่ะ เพราะตอนนี้มีหลายคนเนี่ยเข้าใจไปแล้วว่าปีหกเจ็ดเนี้ยจะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่ม จะเอายังไงก็ต้องรีบแจ้งผู้ประกันตนนายจ้างเขาจะได้เตรียมตัววางแผนการใช้ชีวิตได้ถูกค่ะ ท่านประธานคะ ที่ผ่านมาดิฉันเนี่ย ปกป้องกองทุนประกันสังคมมาโดยตลอด แต่มาวันนี้ดิฉันขอทวงสิทธิ์ในฐานะอดีตผู้ประกันตน ที่เคยส่งเงินสมทบต่อเนื่องมาโดยตลอดไม่เคยขาดนะฮะเกินกว่า ยี่สิบ ปี ไหนๆตอนนี้เนี่ยเราก็มีบอร์ดประกันสังคมชุดใหม่แล้วเราก็อยากเห็นบอร์ดทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของพวกเราด้วยค่ะ ทุกวันนี้สิทธิ์ของประกันสังคมแทบจะแย่กว่าบัตรทองในทุกด้านอยู่แล้ว เราไม่ได้ขออะไรมากเลยค่ะท่านประธานในฐานะผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบอยู่ทุกเดือนเนี่ยเราควรได้สิทธิประโยชน์ที่มันดีกว่าเดิมบ้าง ไม่เชื่อท่านลองเปรียบเทียบการรักษาของบัตรทองกับประกันสังคมดูได้ค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะเริ่มจากการใช้สิทธิ์เลยบัตรทองเนี่ยแค่ลงทะเบียนเลือกสถานพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ได้เลย ในขณะที่ผู้ประกันตนเนี่ยต้องจ่ายสมทบทุกเดือนทุกเดือนก่อน หรือการย้ายสิทธิ์รักษานะคะบัตรทองปีหนึ่งย้ายได้สี่ครั้งแต่ประกันสังคมเนี่ย ได้แค่ครั้งเดียว อ่าหรือเรามาดูค่าทำฟันค่ะในขณะที่บัตรทองเนี่ยไม่จำกัดครั้งและไม่มีวันวงเงินด้วยนะมาดูของประกันสังคมกันค่ะ เก้าร้อยบาทต่อปีคุณพระ ขูดหินปูนขูดหินปูนปีเดียวหนึ่งครั้งเนี่ยหมดแล้วท่านประธาน นี่ถ้าฟันผุเนี่ยอุดได้อย่างเดียวนะคะรักษารากฟันก็ไม่ได้ดิฉันส่งประกันสังคมจนแก่สงสัยฟันร่วงหมดปากพอดี ค่าห้องนะคะเบิกได้แค่คืนละเจ็ดร้อย นะนี่ยังไม่รวมถึงการรักษาโรคมะเร็งอีกนะประกันสังคมถ้าทำคีโมนะคะปีหนึ่งเบิกได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อปีเอง ในขณะที่บัตรทองเนี่ยไม่จำกัดค่าใช้จ่ายและรักษาที่ไหนก็ได้ นอกจากนี้นะคะประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ สำหรับแรงงานนอกระบบนะ สิทธิประโยชน์เขาก็ได้ไม่น่าดึงดูดไม่น่าจูงใจที่จะทำให้แรงงานนอกระบบเนี่ยย้ายเข้ามาเป็นแรงงานในระบบ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ประกันตนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมสามล้านเป็นสิบล้านคนในปีหกสี่แต่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขาต้องการเงินเยียวยาโควิดในตอนนั้น ห้าพัน บาท จากรัฐบาลก็เลยมาลงชื่อในมาตราสี่สิบสุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะพอได้เยียวยาแล้วเขาก็ไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อทำให้มาตราสี่สิบเนี่ยมีแต่ยอดผู้ประกันตนเท่านั้น ไม่ใช่ยอมเอาชื่อออกแค่นั้นเองค่ะ ผู้ประกันตนผีก็มานะคะท่านประธาน สิ่งที่บอกได้ว่าคนเลิกจ่ายเงินสมทบคืออะไรรู้ไหมคะคือจำนวนงบประมาณที่ตั้งตั้งไว้เนี่ยกับจำนวนผู้ประกันตนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน นะคะทั้งๆที่จำนวนผู้ประกันตนเนี่ยคงที่หรือเพิ่มเล็กน้อยแต่ลดงบประมาณที่จ้างเนี่ยกลับลดลง มันจะดีกว่านี้ไหมคะท่านถ้าปรับปรุงเรื่องสิทธิประโยชน์ให้จูงใจมากขึ้นและให้ได้รับความคุ้มครองจากการชดเชยมากขึ้น ไม่อย่างนั้นท่านก็จะได้แต่ตัวเลขลอยๆแบบนี้ แล้วก็มาบอกว่าเรามีงานในระบบมากขึ้นทั้งๆที่ท่านก็รู้อยู่แก่ใจอะว่าตัวเลขจริงมันมีเท่าไหร่ ดังนั้นรัฐบาลควรมีความชัดเจนนะต่อนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกองทุนประกันสังคม ว่าจะเอายังไงต่อ เพราะยังไงเสียเนี่ยก็ต้องมีการปฏิรูปเรื่องกองทุนนี้อยู่แล้วเพื่อความยั่งยืนในอนาคต และผู้ประกันตนเนี่ยควรได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายสมทบไปรวมถึงทำยังไงเนี่ยให้มีแรงงานนอกระบบน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยยิ่งดีค่ะ ท่านประธานคะ หลังจากเราพูดเรื่องประกันสังคมไปแล้วเรามาดูหน้าที่หลักๆของกรมต่างๆที่อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานกันบ้างค่ะ มีหน้าที่พัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้แรงงานโดนเอารัดเอาเปรียบและบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างจริงจังเพื่อให้แรงงานได้รับค่าจ้างสวัสดิการและความปลอดภัยในการทำงานไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องงบประมาณนะเรามาดูผลงานของท่านกันก่อนค่ะ โดยเฉพาะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนอกจากจัดสรรงบประมาณในแต่ละปีคงที่แล้ว อัตราการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานของสถานประกอบการก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ทำไมคะ งบน้อยเลยไม่มีแรงงานไม่มีแรงที่จะไปตรวจแรงงานเหรอ เห็นไหมคะว่ายังคงมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะว่ามีลูกจ้างที่โดนเอารัดโดนเอาเปรียบโดนนายจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการเลิกจ้างลอยแพไม่จ่ายค่าชดเชยไม่จ่ายค่าจ้างตามกฎหมายนี่ได้ข่าวแว่วๆว่าปีใหม่ที่ผ่านมามีบังคับให้ทำโอทีด้วยนะคะ แล้วก็สร้างกฎระเบียบมาเพื่อขูดรีดต่างๆ แต่ในขณะที่เรื่องเหล่านี้ไม่ลดลงเลยการจัดสรรงบประมาณเป็นอย่างไรทราบไหมคะท่านประธาน งบน้อยแล้วการใช้งบยังด้อยเข้าไปอีก ดิฉันจะขอยกตัวอย่างของกระทรวงแรงงานออกมาสัก สองสาม โครงการค่ะเนื่องจากเวลามีจำกัดนะคะให้ได้เห็นภาพกันชัดๆอย่างเช่นโครงการนี้นะคะเป็นโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตและผลิตภาพแรงงานได้งบไปสิบเอ็ดล้านบาทแค่เห็นงบแล้วก็คิดแล้วหุ้ยจะยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานได้สักกี่คนกันเชียวสิบเอ็ดล้าน งบว่าน้อยแล้วไปดูไส้ในยิ่งเน่ากว่าเดิมไปอีกค่ะท่าน ห้าล้านเป็นการจัดงบวันแรงงานแห่งชาติ อันที่จริงสิ่งที่ดีกว่าการให้งบไปจัดวันแรงงานนะคะคือท่านต้องรับข้อเสนอข้อเรียกร้องของเหล่าพี่น้องแรงงานไปทำด้วย ไม่ใช่แค่ตั้งงบจัดงานพอเป็นพิธีในแต่ละปีเท่านั้นจัดจบแล้วย้ายปีหน้าจัดใหม่เนี่ย ส่วนงบที่เหลือคืออะไรคะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศการจัดอบรมสัมมนา มาอีกแล้วค่ะคิดอะไรไม่ออกก็จัดอบรมสัมมนากันอยู่แบบนี้ ถามหน่อยค่ะ มีแรงงานตัวจริงที่มาสัมมนาสักเท่าไหร่หรือมีแต่หน้าเดิมๆทุกวันนี้คนทำงานส่วนใหญ่นะขนาดเขาป่วยเนี่ยเขายังไม่อยากจะหยุดงานเลยเพราะได้ค่าจ้างเป็นรายวัน แถมค่าแรงก็แค่นี้โดนสูตรด้อยค่ากดเข้าไปอีก หยุดงานทีก็ขาดรายได้ แล้วแบบนี้จะมีแรงงานสักกี่คนคะที่ว่างมาฝึกอบรมกับกระทรวงแรงงาน หรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะโครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพของประชากรวัย ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า ปี การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการแรงงานพันธุ์ดีค่ะตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเกษียณและให้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะโดยไม่ต้องเป็นภาระต่อครอบครัวและภาครัฐ เกิดมาแบบนี้แล้วดิฉันก็อยากรู้จังเลยค่ะว่าโครงการนี้ให้แรงงานเตรียมความพร้อมแบบใดก่อนเกษียณ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจของท่านหรือไม่ที่บอกว่าจะยกคุณภาพชีวิตคุ้มครองแรงงานตามสากลสรุปโครงการนี้ให้ทำอะไรทราบไหมคะท่านประธาน สอดคล้องกับพันธกิจมากๆเลยค่ะ ให้นายจ้างจัดพื้นที่เพื่อให้ลูกจ้าง ปลูกพืชผักสวนครัวหลังเลิกงานค่ะ ท่านประธานฟังไม่ผิดหรอกค่ะปลูกผักในที่ทำงานจริงๆ เพื่อนำผลผลิตมาแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็ไปอุปโภคบริโภคเหลือก็นำไปขายเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายอีกทั้งยังการเป็นการพัฒนาอาชีพเสริมไว้รองรับกับลูกจ้างที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณ ทำไมคะ ปลูกผักที่ออฟฟิศจะได้เกษียณอย่างมั่นใจอย่างนั้นเหรอคะ สรุปนี่มันหน้าที่ของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเหรอคะ กรมสวัสดิที่มีหน้าที่ทำให้ลูกจ้างได้รับความคุ้มครองตามมาตรฐานสากล ถ้าท่านจะทำหน้าที่เกินขนาดนี้เดี๋ยวกระทรวงเกษตรจะไม่มีงานทำนะ อีกโครงการที่อยากพูดถึงนะคือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานระดับพื้นที่ค่ะ ของสำนักปลัดกระทรวงแรงงานตั้งงบไว้ถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาทนะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้างอาสาสมัครแรงงานของแต่ละพื้นที่คอยประสานหน่วยงานสื่อสารข้อมูลนะคะหาคนเข้ามาตราสี่สิบนะเป็นงบผูกพันด้วยค่ะ รายละเอียดค่าตอบแทนนะคะในนี้มีค่าตอบแทนประมาณห้าสิบสามล้านบาทต่ออาสาสมัครที่เหลือเป็นค่าครุภัณฑ์ค่าสิ่งก่อสร้างและค่าเดินทางอื่นๆแค่ตัวชี้วัดก็ไม่ใช่แล้วค่ะโครงการนี้เพราะว่าจำนวนแรงงานมีกว่าสี่สิบล้านคนในประเทศนะ แล้วเวลาที่ฉันลงไปพื้นที่เจออะไรทราบไหมคะท่านประธานโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ย เวลาถามอ่าวันนี้ใครที่มานั่งฟังใครเป็นอสบบ้างยกมือค่ะใครเป็นอพบบ้างยกมือค่ะใครเป็นอาสาสมัครแรงงานบ้างยกมือค่ะ เป็นทุกอย่างคนเดียวกันเลยค่ะท่านประธาน เป็นทุกอาสาสมัครทำงานให้ทุกกระทรวง ถ้าจะต้องเป็นทุกอาสาสมัครแบบนี้ท่านโยนงานให้ท้องถิ่นแบบนี้ยุบแรงงานจังหวัดไปเลยดีไหมคะ และยกอำนาจหน้าที่ให้คนในพื้นที่ทำให้ท้องถิ่นดูแลไปเลย เพราะหลายพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นภาคเกษตรเขาไม่ได้ใช้บริการของแรงงานจังหวัดนะ เอาไปเพิ่มให้พนักงานตรวจแรงงานในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทมีอุตสาหกรรมเยอะไม่ดีกว่าเหรอ ทั้งหมดที่ดิฉันยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะท่านประธาน แล้วดูไปเรื่อยๆก็จะเจองบเบี้ยหัวแตกลักษณะนี้เยอะแยะเต็มไปหมดทั้งๆที่ประชาชนก็คาดหวังกับการจัดสรรงบประมาณที่ควรเป็นประโยชน์ต่อพวกเขามากที่สุด รัฐบาลควรปฏิรูปงบประมาณให้สอดคล้องกับหน้าที่ตัวเองได้แล้วค่ะแต่ถ้ากระทรวงแรงงานยังคิดไม่ออกนะคะ ดิฉันและพรรคก้าวไกลมีข้อเสนอดังนี้ อันดับแรกเลยค่ะใช้หนี้ก่อนเลยค่ะ รัฐบาลต้องเลิกค้างจ่ายเงินกองทุนประกันสังคมได้แล้ว เขาจะได้เอาเงินเนี่ยไปทำให้กองทุนมันงอกเงยขึ้นมา อีกเรื่องคือควรมีความชัดเจนเรื่องเพดานการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนค่ะ ลูกจ้างและนายจ้างจะได้วางแผนกันได้ถูกแล้วก็เตรียมเงินในส่วนของรัฐไว้ด้วยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ เพื่อจูงใจเนี่ยให้คนเข้ามาในระบบมากขึ้น หรือทำประกันสังคมทั่วหน้าไปเลยค่ะดิฉันไม่หวง จะได้ไม่ต้องมีแรงงานนอกระบบอีกต่อไป และประเด็นสุดท้ายนะคะก่อนที่ท่านจะจัดอบรมสัมมนาหรือพาแรงงานไปปลูกผักหลังเลิกงานเนี่ย ท่านควรบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่อย่างจริงจังเสียก่อนค่ะโดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองแรงงาน หลายอย่างเขียนไว้ดีนะคะแต่บังคับใช้จริงไม่ได้ ยังไงร่างแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานสองฉบับของพรรคก้าวไกลนะคะที่ได้ยื่นไปแล้วต้องฝากสภาแห่งนี้ด้วยนะคะเพราะถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สูงสุดและยกระดับคุณภาพชีวิตแน่นอน ท่านประธานคะ ดิฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่กระทรวงแรงงานเนี่ยต้องเปลี่ยน ไม่ว่าจะด้านบริหารการบริการและการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกิจของตัวเองรวมถึงวิกฤตสถานการณ์แรงงานในปัจจุบันด้วย ให้ประชาชนเนี่ยไม่โดนเอารัดเอาเปรียบและให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ไหนว่าจะยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะทำไมงบประมาณด้านแรงงานยังเหมือนเดิมอยู่ ดิฉันคาดหวังค่อนข้างสูงค่ะกับที่ท่านบอกว่ามีประสบการณ์และบริหารเป็น ไม่ใช่เปลี่ยนแค่รัฐบาลแต่งบประมาณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วแบบนี้คุณภาพชีวิตแรงงานจะดีขึ้นกี่โมงคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านจำลองภูนวลทาครับ